นี่นะครับ นึกว่าจะไม่ได้มาแล้วนะครับ สวนปลาเค็ก ทางเข้า คอนกรีต100 เมตรนะครับ เกรดอัดบดโดยอบจ.แต่คราวนี้ต่อไปอีก200 เมตรนะครับโดยอบต.เกรดอัดบดโดยอบจ.ทำถนนต่อโดยอบต.อ้าวนั่นนะครับป้าเค้กยืนโม้อยู่นะครับ นึกว่าจะไม่ได้มาแล้วครับได้มาอีกทีครับ เอาไปให้ไก่นะครับ เอาไปให้ไก่ ไปให้ไก่เลย นี่ครับไม่รู้โม้อะไรกันอยู่ไม่รู้ ต่อไปอีก200 เมตรนะครับถนนนี่ เนี่ย เอาปรึกษาอะไรกันไม่รู้ เอา ปรึกษากันก็ ปรึกษากัน อีต่ออีกคือนั่นน่ะ อีต่ออีก นี่น่าจะเป็นงบไป6668หรือเปล่าไม่รู้นะครับ คราวนี้ก็อีกทีก็เป็นงบ69มั้งตามที่ผมคิดนะ ผมไม่ได้อยู่หน่วยงาน ราชการครับไม่รู้เรื่องครับ หรือว่าเป็นปี อะไรวะ อันนู้นน่าจะเป็นปี68ที่ว่า100 เมตรนะครับ แล้วนี่จะเป็นปี69หรือเปล่า <laughs> ผมละงง นี่ครับสุดแล้วครับ200 เมตร <laughs> แต่ก็ดีอยู่นะครับที่เขาประเกศนะครับ เอ้าอะไรวะ แต่วันนั้นเอามาบ้านลุง ที่แกทำบ้านอยู่นะครับ ตรงข้ามศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ นี่นะครับศูนย์ปฏิบัติธรรม ดอกไม้เยอะๆนี่นะครับ หรือว่าให้ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทต่ออีก200 เมตรดี เทต่ออีก200 เมตรน่าจะพอดีนะครับ นี่ครับดอกบัวโอ้เยอะอยู่ครับดอกบัว เนี่ย ทีแรกยังไม่ได้สร้างอะไรเลยครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ทันสมัยที่สุดครับ แต่วันนั้นผมก็เอามาส่งนี่ครับ ลุงคนนี้ ลุงอะไรไม่รู้ครับ ลืมชื่อแล้ว เนี่ยครับ แกทำบ้านอยู่ครับ ทำบ้านให้ลูกแกครับ นี่ก็เป็นที่เปิดเพลง ลองเครื่องมาครับ ของต่อยคาออดิโอ ต่อยคาออดิโอ ที่ผมเอาน้ำไปส่งบ่อยๆครับ อยู่ข้างในหมู่บ้านนะครับ บ้าน แต่นี่น่าจะเป็นที่ test เครื่องเสียงนะครับ test เครื่องเสียง ต่อยคาออดิโอ นี่ครับจะถึงแล้วครับ คอกวัวปลาเค้กไม่มีวัวแล้วนะครับ ขายหมดแล้ว มีแต่ โอ้ย เดือนนึงมาทีครับวันนี้ น้ำให้ไก่ <laughs> แกเจอเมื่อเช้านี่ครับ ผมเอาน้ำไปส่งแม่เสี่ยว แล้ววันนี้เจอแกพอดี แกบอกเอาน้ำไปให้หน่อย เอาไปให้เที่ยวนึง เอ้า ผมเลยถาม เอ้า เอาไปให้อะไร วัวขายหมดแล้ว แกบอก โอ้ย อีกแล้ว เปิดก๊อกทิ้งไว้อีกแล้ว โอ้โห ถ้าไม่เปิดก๊อกทิ้งไว้นี่ไม่ได้เอามาส่งนะครับ วัวก็ขายหมดแล้ว โอ้ ขายนั่นขายนี่ไปมันก็เงียบแบบ มันไม่มีชีวิตชีวา เหมือนมีเยอะ มีเยอะก็ไม่ดี โอเคครับ ถึงแล้วครับ มันก็เป็นสะแน่ว ขอบคุณครับ